แปลว่าอะไรวะคำเนี้ย
คำว่าอะไรนะ
แปลว่าอะไรคำเนี้ย
หมาสี่แม่มึง
เออแปลว่าอะไร
ก็หมาสี่แม่มึงไง
เออไม่แม่มึงไงซีก็
ใช่เหรอ
เออ
ก็พูดตลอดมาไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไร
โอ้ โหไอ้สัส
ไม่รู้ได้ไง
ก็จะเหลือทำไมอะ
โอ้ย
เอออี
เออบอกไป
ถามอีกเหี้ยวอลวิกอีกเนี่ยไอสัตว์ชื่อเหี้ยเลยซองฮยอนชื่อไอเหี้ยท็อปเล่นฝั่งนั้นทำเคสชื่อกาว
เหี้ย
จริงกดสามสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดลูกเสือเข้าสามสี่ไง
โอ้โหเยอะจัง
ก็ตึงตึง
ทรงภูมิใจที่เป็นเกย์
โอ้โห
แน่นอน
ใครตั้งกฎเดี๋ยวอยากเห็นหน้าแม่งที่
<laughs>
โอ้ยชาโคซาบ้าไอ้เหี้ยไม่เอาได้ไหม สูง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 
คืออะไรที่มึงพูดอยู่เนี่ย
กูใช้ในชั้นสาม อืม
<laughs> เอาไปใช้ทำไมในชั้นสามกูอยู่ชั้นหก
ชั้นสี่
ที่อยู่ชั้นหก
ชั้นสี่เธอ
เธอซี่ฉัน
เฮีย
ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เออโอเค
สร้างรายได้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
อ้าวมันใกล้จะได้แล้วถ้าได้ห้าร้อย sub เออ ถ้าห้าร้อย sub กูควรทำอะไรให้คนดูอะ
เต้นโชว์
เต้นโชว์พ่อมึงไงไอสัตว์
นี่เกมผีไง
เล่น
โอ้โหเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เม้นกันโอ้โห
เล่นไมค์คราฟเหรอ
เออไมครับไง
เหี้ย หนักกว่าผีอีก
มึงทำให้ตัวมึงเลือดลดบ้างเหอะไอ้เหี้ยอยากฮิว
<laughs> ทำทำเหี้ยอะไร
โอ้ย
ไอ้ตาได้ฮาราซับอย่าทำใหม่ระหว่างเต้นกลางถนนสยาม
โอ้โห
แค่ห้าร้อยซับเลย
มึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยทำอะไรนี่มันเกี่ยวกับช่องกูหน่อยดิ
ครบหมื่นซับมึงไม่ไปอวกาศเลยเหรอไอ้เหี้ย
เอ็นอยากเล่นเกมอะไรเราบอกไปครับเกมผี
โอ้โห แต่ละอย่างที่มึงพูดมา
สมาคมโรบอกโกรธมึงแล้วไอ้
โอ้โหเยอะจังวะ
ไม่มีอันติ
ไปไปช่วยไปช่วยไอ้นั่น ไอ้นั่น
มันมีระยะปะหรือว่ามันกดแล้วมันเหมือนอันติคาซัตไอ้คาทัดไอ้ไม่ใช่อันติ
เหมือนเหมือนเหมือนอันติคาทับ เฮียกูสาปล่อยให้มึงเลยนะ
เจ้ามาเกินมาอยู่หน้าลิฟต์เนี่ยเมื่อกี้
มันจะกดไปชั้นสี่ไง
เออแล้วฉันรักเธอชั้นไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีไม่มี
ลองถามน้ำเงินดูน้ำเงินรู้
ไม่มีไง
<laughs> อะไร
ไม่มีได้ไงอ่ะ เหี้ย
เอ้า โอ้ย
น่ากลัวจังเลย
ไม่ใช่
ใช่
โอเค
<laughs>
ใบนี่คือมันใช้ skill ไม่ได้ถูก
ใช่แล้วเพื่อน กูอยากฆ่ามันว่ะ เอาตัวหลังหลังฮิวฮิวกูฮิวกู
กูไม่ใช่
สวยเลย โอ้ น่ารักนะจ๊ะ บิดกูเฮีย
กอไผ่
บอกจะมาเล่นทีพี
เฮ้ย
อะไร
ไม่ได้ตีคีฟสักตัวสามสองหนึ่ง
เย่
นี่
แล้วใครเขาปักวอร์ดตรงนี้เนี่ย
ใช่ปะ
กูเหรอ
วอร์ดมึงเลย
เออวอร์ดกูจริงด้วย
ควาย
ล่างมาสี่ตัว
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหเกือบไป
โอ้ ปักไม่พักเลยไอ้เหี้ย ไม่กล้าไป
กูกล้า ไม่กล้าละ
ไม่กล้าไปไง
เออเฮ้อ
ฟังกูบ้างเถอะ เอ้า แล้วกูกลับบ้านแล้วก็ไม่รอให้เลือดเต็มก่อนอีกโอ้ย
เออไอ้เหี้ยทำไมทำงั้นน่ะ
ฉลาดวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก เดี๋ยวก็ได้มีคนตายหรอก
ถ้ามึงยังไม่หยุดตีวายกูนะไอ้สัตว์
มี <laughs> ตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ย
จริงสัตว์ละ
โอเค
มันตีไปแล้วนะ
เออโอ้โหน่ารักจัง
เฮ้ยมึงหยุดตีวายกูดิ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไม่ต้องไปไมเกมกับมัน
แม่งเกลียดสัตว์ อย่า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 
เงิน
เบิ้ลเครื่องหาไม่หาพ่อมึงเหรอเวลาเนี่ยไอ้ควาย
เตรียมฮิวกูเลย
มันอยากจะปลุกพ่อมันไงพ่อเราอยู่หลุมอ่ะ
ไอ้เหี้ย อะไร
โอ้ยแฟดด้วย
ไม่เอาอันตีอ่ะ
ใช่ ไม่โดนพอแล้วเดี๋ยวโดน
เฮ้ย
นั่น สวยสวยสวย รอไว้ยื้อไว้ไม่ต้องฮิวกูไม่ต้องฮิวกูเดี๋ยวตาย
อืมอืม อืม อืม
เป็นเหี้ย
อืม
โอ้ย โดนกูปะเนี่ยโอ้โห ใครเนี่ย ปลาดุกมาจากไหน
อืมปลาดุกฟู
กูเลย
อุ้ย
โอ้ย
น้ำเงินวะ
โอ้โห ช่วยด้วย ไอหมา ไอสัตว์
ไม่มีบาทว่ะไอ้เหี้ย
ยังตีปูอยู่เลยไอ้เหี้ย
เหี้ยกูจะตายแล้วไม่ยืนตีปู โอ้ยเหี้ยโดนด้วย
ไม่ทันนะ
กูจะสู้ยังไง เมียนตีไหมน้ำเงินน้ำเงิน เหี้ย ยิงตีไปแล้วยิงตีไปแล้ว
กูเข้าหลังนะ
กูหยูหนีนี่ไงอันตี
โอ้ยสัตว์
เอ้ยจะบอกเลยฮัล
โอ้โห
เอ้ย
โหล
ไอ้เหี้ยไม่มารับให้ เหลือเชื่อสุด
หน้าใหญ่ เฮ้ยเชียวเหรอ กูโดนล็อก ทำเงินใบใบใบ โอเค ถอยเลยถอยเลย กูว่าไม่สามารถว่ะ พยัคฆ์อรุณด้วย โอ้ย
ชื่อทำเพนอึดมากเลย
โอ้
โอเค สวย อืม
โอ้ยเหี้ยมันดูมันเด้งดี
เด้งหน้าเด้งหลัง
เหี้ย
โอ้
ไม่ทำเคนไม่ให้เดินเนื้อไปหรอวะ
โอ้ยตายอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ย
สวย สวย
โอเคเพื่อน
โอ้โห
เหี้ยคุยแล้วใช่ไหม
ไม่สามารถวันน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยเกิดมาตายสามรอบติดเลยสัตว์
นี่
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยคอมเมนต์กูไม่เคยชนะตาเลยสัตว์สกินเนี้ย
โอ้
ยังไม่สนุกเลย ไก่
ไอ้สัตว์นี่
อา อุลตร้าแมนไก่อานะ
ถ้าสิมึงปัญญาอ่อนจังวะที่สุรกาเลย
เอาดีนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออใครเลือดน้อยก็วิ่งเร็วเข้าหา เห็นแววชนะว่ะ
นอร์มอล
อันนี้แปลกๆ
เฮ้ยจะมิลเลอร์เหรอ
ใครคือไดอาน่าที่เก่งที่สุด
ใช่เหรอ
สิบบาท เยสไมเคิลแจ็คสัน ฮิฮิ
คาวเกิร์ล
<laughs> What?
ฮะ
แม่งไหนป้อมเขาป้อมมันเลย
ฮะ อ๋อ เฮ้ยติดสกิดสวย
เออ
สวยเลยสวยเลย
อีเหี้ยกูสาแฟต
ไม่ว่าสามเลยไม่มีชาม
โอ้
ชามสักโลก
โอ้ ไอเรื่องไดโนเสาร์จอมซนที่มึงบอกมึงจะเล่านี่มันเป็นยังไงนะน้ำเงิน
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวสอบจอม
<laughs>
พี่กัน
คิดก่อนว่าที่เคยฟังมามันเป็นยังไง
<laughs> คิดเรื่องก่อน
<laughs>
ใครมีเรื่องน่าสนใจพิมพ์ลงคอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวผมไปอ่าน
พวกคุณคิดพล็อตเรื่องมาสัก สี่ห้าประโยคดิเดี๋ยวเพื่อนผมเอาไปแต่งเพิ่มอ่ะ
เหี้ย
ถ้าไม่หา
ก็
ไม่หา
ไม่หาย
ก็ปล่อยมึงไอ้เหี้ย
ไม่หาเรื่องของมึง
<laughs> คืออย่างนี้อย่าให้มีครั้งที่สองนะขอร้อง
ข้อที่สามอ่ะ
ในเรื่องครั้งที่หนึ่ง
มึงจะข้ามหาพ่อ เฮ้ยใช่เหรอแบบนี้ใช่เหรอเพื่อน โอ้ยเจ็บนะ โอ้ ไม่ได้สักตัว
ได้ตัวหนึ่งอีก <laughs> โอ้ยกดแล้ว
ขำเฮียเลย ดึง
ดึงไหนอีกอะไอ้เหี้ยแบบไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไหนมึงบอกมึงจะมาไงไอ้เหี้ยเดน่า
โกหกเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยโมเมนต์
อะไร ลบ กูตีมังกรนะโฟกัสมังกรเลย โอเค กลับอีกทางเหอะอีกทางนึงก่อน
ไม่มีเลือดนะ
กูวิ่งเร็วอ่ะอืม เฮ้ย
สวย สวยไหมเนี่ย เย้ ขนาดนั้นเชียวแล้วเหรอ เฮ้ย เกินไปปะไอ้หนุ่มเบอริโต้
ใครวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ทำไมเพื่อนกูอยู่ตรงกลางเหรอ พูดอะไร
<laughs>
Occupation Occupation ดองมาชีมาบอก เฮ้ยเฮียตีโคตรแรง
โอ้โหย
สวยคนคลิป
โอ้โหย
สวย
หมดจัด
กูฮิวตัวเองจนตายได้เปล่าวะ
ไม่ได้เพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้เหลือหนึ่ง
เออมันจะไม่ให้ใช้ กูอยากให้มึงออกวอร์มอกชิ้นที่สามน้ำเงิน
ชิ้นแรกออกอะไรกัน
อาเดนเซนเซอร์ไง
จะได้ออกเกมเพื่อน
ฮะ
ที่เป็นรูปถ้วย แดงๆ
อย่ามองกันนะ
มันไม่ใช่ถ้วยอันนั้นมันถ้วยทองไอ้สัส
อ๋อเนี่ยเหรอไหเหม็นเนี่ย
อืมเห็นไหมไม่เห็น
อะไรพิมพ์เชี่ยเอ้ยอะไรมึงเบียวทำไมวะ อี
<laughs> แค่เชียร์เอ๋ยเบียวแล้วเหรอ
เบียวโคตรเบียวพิมพ์เชี่ยเอ้ย
ใครจะเบียวเท่าอันนี้เลเวอร์วะ
ถ้าพิมพ์บ้าเอ้ยอะกูบอกด่าเบียวเลย
โพนี่เลเวอร์
แล้วไม่พิมพ์ต่อนะหลังจากนั้น
เออทูด่าปุ๊บเงียบเลยสัตว์
อีเหี้ยโคตรโง่ โง่แล้วเสือก
เงียบเงียบอยู่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่า
นิวกูพอไม่ต้องทำอะไร เออ skill ใส่มันด้วย
มันติคืออะไรนะ
ulti คือฮิวทั้ง
ฮิวทั้งแบบ
map เออสวยเอาไปหาพามึงตี
<laughs> เออสวยกูเรียกว่าอ๋อเออกู กูได้สิละเออ
โอ้โหมึงฮิวมึงก็ได้
คิวทั้งแมปเลยเหรอ
assist แล้ว
อ๋อเออว่าลืมไป
โอ้โห เล่นโซลกะลุ่งนะกูเชื่ออย่างนั้น
เหรอ
แต่ไม่ใช่แต้มข้างหน้า
เนี่ย ได้ต้องสองคิวเลย skill ยากจัง
ไม่ยาก ถ้าใช้ skill หนึ่งโดนมันจะได้เลือดคืน
มันจะมันช้าไงเพื่อนเฮ้ยปิ๊กบังเหอะพี่
ไม่ช้าเออนั่นดิกูตกใจชิบหายอยู่ดีก็มาอ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ulti มีไหมเออสวย ไม่เป็นมึงที่โดน
โอ้ยคุยศิลาดเหี้ย ก็กูเลือดน้อยไงเพื่อน แค่นี้มึงก็ไม่รู้หรอก
ไม่ไม่กูจะสื่อก็คือทำไมมึงถึงหลบไม่ได้
เอามันดิ โอ้โหกูหลบได้ทั้งสองลูก เฮีย
โอ้ยคนเก่งนั้นหลบได้ทุกลูก <laughs> ไม่พอใจ เฮ้ย
เฮียเออดิสัตว์
ไอ้เหี้ยกูยิงอันติโดนไอ้เหี้ยนั่น เลือดกูลดเลย
ไอ้เฮียท็อปนี่แปลกๆ
เอ้ยว้ากูตายแน่
ใบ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 เออ
โอลาตายโอ้แฟดใส่ด้วย
ได้หน้าปล่อยปล่อยจางอะบนเนี่ย
อืมแพ้ก็แพ้ไป แพ้ก็แพ้ไปก็ไปไปก็ไปก็ไปแพ้แพ้แพ้
คือ
อะไรติ๊กเคียเลย ขี้ใครด่ากู
ไม่รู้
มึงไง เกรดเกรดอ๋อกูก็นึกว่าตีเฮียเลยบอกกู ขอบคุณครับให้สำใหญ่
ไม่ใช่ไอ้สเปซบอยสำใหญ่
สเปซคาวบอย
กูลบได้กูลบได้ กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
<laughs>
ไอ้แจ็ค
กูหยูหนี กูหยูหนี กูหยูหนี
เอามาดิไอ้สัส
กูหยูหนี
ไอ้แจ็ค กูอยู่นี่
กูอยู่ไหน
เออแค่นั้น
มี damage ด้วยเหรอ
มี
โอ้ไม่ใช้ตั้งนานแล้ววะ กูไปใช้คิวตั้งนานไอ้เหี้ยกว่าจะลงมามึงดูโคตรนานเฮ้ยได้คืนแล้ววะไอ้เหี้ย
เออ โคตรเอาโคตรแจ๋ว
อ้าว มันได้เปล่า
ไม่น่าจะติดพิษหรือเฮียอะไรเหตุไป ของกูเนี่ย
เออไปเถอะ กูไม่ได้อยากได้อะไรรักหรอก
เอาไปเถอะ โอ้โห สองตัว ไอ้แม่งจะเกิดไปหรือเปล่านะ
เออ แม่
มันมันไม่ตึงโอ้โหไม่ถ่อมตัวถ่อมน้ำลายเฮียอะไรสักอย่าง
ได้ว่าเฮียคนนี้เก่งอะ
ถมถมมันนั้น
อ๋อ นึกว่าจะไม่มีใครแก้ซะแล้ว
เขาถึงถม เขาถึงบอกว่าเป็นการต้มถุย
อ๋อเหรอ
อืม
<laughs>
มีคนมา
มาไหน
ไปไปก่อน
เออ
แล้วตกใส่เฮ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย
อันตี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 เอ้ยเล็งใครสาเล็งใครสาได้หน่อยเล็งใครสาเอาฮิวไปได้ไม่เป็นไร
ทีแล้วทีแล้ว
แต่ถอยเลย
ถอยแมงดิ
โอเค
โดนปาดอยู่ดิ
<laughs>
แล้วแล้วไงต่อชิ้นต่อไปเอาอะไร
นั่นน่ะสิ
เอ้า มูนสโตน
Imperial เออมูนโตนก็ได้มูนโตน อืมอืมมูนโตนมูนโตน อืม
เออเหี้ย ที่สัตว์
ด่ากูหาแม่มึงเนี่ย
โอ้ยสัตว์
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยไปเกียนแดนหน้าไปเกียนแดนหน้าน้ำเงินน้ำเงิน
โกโยเน่โกโยเน่
ได้มันได้มันได้มัน
ของกูเนี่ย อ้า
เออ กูไม่ได้ตีแล้วกูไม่ได้ตีแล้วจริงๆ
ไอ้เหี้ยมึงมีเลน
ติดเลสไอ้เหี้ย
โอ้โห
เกินเกมไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ตัวนี้เก่งจังได้ดีจังได้ทั้งสามตัวตีแรงเข้า
เอาแม่งเลยใครเนี่ย
เห็นได้
ก็อยู่ที่มึงหมดไง เซน่าเซน่าเซน่า เฮ้ย
โอ้
ได้อยู่
เกิดอะไรขึ้นบอกกูที
กูอยากรู้นะเหี้ย
จะตายหมดเลยเหรอชิบหายแล้ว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 
อะไร
โดนกูน้ำเงิน damage ไป เอาเลยเอาเลยเอาเลยตัวนี้ให้
เอามัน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  เออเออเออสวย
รอเล่น
เอ้าทำไมตัวกูที่กูจะต้องได้แน่ๆกูไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ก็กูไม่ให้ไงเพราะกูอยู่นี่กูอยู่นี่
เดี๋ยวข้ามไปสิ่งนี้ ไอ้เหี้ยบ้าแล้ว
กูอยู่เลย
เหี้ย เหี้ยบ้าแล้วอ่ะ
มึงต้องรับความเป็นตัวตนนี้ของกูให้ได้ เป็นที่อะไร กูอยู่ไหน
ใบเป่า
เอ้า
อ้าว
โอ้
เอ้า
เหี้ย
โอ้คลิปโคตรห่ามึงรีบยอมทำไมเนี่ยโอ้
โอ้ยลงไปดิ เหี้ย
เหี้ย สนุกจัง
ไม่สนุก
สนุก